ขอบคุณน้องหนึ่งพาเพลิน ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็เป็นหยังดอกค่ะเด้อคุณติ๋วขอบคุณหลายๆเดี๋ยวก็ต่อช้า ระบบ เชื่อมต่อช้า ขอบคุณนะคะที่มารับชมเนาะค่ะเนาะ เขาไปเบิ้งเขาไปอัน น่ะการเชื่อมต่อช้าเพิ่นว่า มันขึ้นหน้ามันขึ้นหน้าจอเลยการเชื่อม ต่อช้า แค่นี้ล่ะ ว่ามัน บ่ได้เปิดบ้านจักเทื่อว่ามันสิเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยลองเบิ่ง ลบแล้วก็ลงสามคลิปสี่คลิปก็ว่ากันไป มันก็ผ่านเร็ว ต้องผ่านผ่านสีซ่าสีเร็ว เน็ตก็คือจังแห้งอยู่ ออกลงไปใหม่แล้วคลิปยาวเยอะๆใช่ แบบเดียวกัน ที่ที่มีเสียงเพลงเนี่ยคลิปยาวเพิ่นบอกว่าขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อวันนี้ดามีรูป โลกมาโชว์ด้วยเป็นครั้งแรกที่ขึ้นโชว์ค่ะ แต่ว่ามันเป็นก็อีหยังแต่ว่าเขาไปเบิ่งแล้วมันก็บ่มีอีหยังแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับอีหยังบ่ก็บ่รู้คือกัน ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาต ยืนยันตัวมันอยากลำบากจักหน่อยเด้คุณติ๋วเอ้ย เป็นหยังมาเนาะค่ะเนาะ สูงสุดสองอาทิตย์ สวัสดีเนาะค่ะเนาะสวัสดีที่มาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆ มายืนยัน ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่มารับชม จังมีเป็นคน มีคนหากินแบบนี้ก็มีเนาะ แต่เลือตนเพิ่นที่แรกก็บ่รู้ลบออกเพิ่นก็สิลงคลิป ใส่ให้ให้เท่ากับที่ลบออกเนาะค่ะเนาะเดือนเดียวเพิ่นก็ผ่านแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เป็นเลือตนเพิ่น เลือตนไปเปิดบ้านนานแล้วแล้วคุณติ๋วกี่โมงแล้วทางโน้นน่ะ จะนอนแล้วไม่ใช่เหรอ ดึกแล้วมั้งสี่ห้าทุ่มแล้วมั้ง เน็ตก็คือจังแห้งอยู่ เนาะคนคือคือว่ามันมักมาทางนี้แล้วได้ทักทายคุยเพื่อนๆมีความสุขบ่เหงาค่ะ ไม่เหงาไม่ ตนคือเก่าค่ะ ยืนยันตัวตน ยังส่งผลงานเหมือนเดิมค่ะ เพิ่นคือขึ้นมาแบบนี้หน้าจอบอก การเชื่อมต่อช้า ลาเพิ่น โอ้ผมหลายเด้อ อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวในห้องเป็นหยังมามัน ระบบเป็นอะไร ค่ะเนาะ เสาร์อาทิตย์นี่แหละค่ะ มื้อนี้พักจักหน่อยมื้ออื่นก็สิห่อกระต้ม ค่ะทักทายงาน สวัสดีเนาะค่ะเนาะสวัสดีที่มาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆ มายืนยันนี่ เพิ่นก็บ่ให้เบิ่งบ่ให้ โซ่อีหยังเลย ถอยลงถอยขึ้นหน้าจอบอกว่าเชื่อมต่อช้า มันเอา แชทเพิ่นไปแหม แต่เลือโตนเลือโตนเพิ่นทุกมื้อเพิ่นเศร้าบ่เฮ็ดเลย แชทเอาเฟซเพิ่นไปแหม เป็นหยังเพิ่น คันบ่ได้ก็สิลงคือเก่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นมันขึ้นหน้าจอแม่คุณติว่าเชื่อมต่อช้าแต่ก็บ่เป็นคือกัน เนี่ยมันขึ้นโชว์การเชื่อมต่อช้ามันเป็นเพราะอีหยังการเชื่อมต่อช้าเคยเคยไอ อะไรนะ สองตายาย สองตายายตาคุ้มอ่ะแต่ก็บ่เป็นคือกัน เนี่ยมันขึ้นโชว์การเชื่อมต่อช้ามันเป็นเพราะอีหยังการเชื่อมต่อช้า มันอยากลำบากจักหน่อยเด้คุณติ๋วเอ้ย เป็นหยังมาเนาะค่ะเนาะ สูงสุดสองอาทิตย์ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณติ๋วมีหยังก็ทำงานไปขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ จากโมงจากน้ำหรือว่าไก่สินอน ขอตัวทำงานเป็นเวลาจ้าจ้าจ้าขอบคุณขอบแต่เช้าค่ะคุณติ๋วเอ้ยแต่ อย่าลืมกินข้าวเช้าเด้อสวัสดีน้องดาเพิ่นว่าคุณติ๋วสวัสดีน้องดาทักทายเนาะค่ะเนาะ พักเดี๋ยวก็สิไปงานต่อค่ะเพิ่น บ่ได้จัดงานอยู่บ้าน ยายฉลวยเนาะค่ะอยู่บ้านนาเพิ่นสถานที่เพิ่นกว้าง ระบบเป็นอะไร บ๊ายบายแล้วค่ะ เดี๋ยว ทักหลังบ้านเด้อค่ะเด้อคุณติ๋วเดี๋ยวทักหลังบ้าน ขอบคุณขอบคุณ บ่ไปนามาหลังเดี๋ยวคุยระบบเพิ่นก็สิบ่แกล้งติว่าคือบ่ลงคลิปบ่สิว่าอีก แต่ว่าอันเพิ่นเคยเพิ่นเคยเตือนได้ว่าอันอิหยัง กำลังใจที่ส่งกำลังใจให้กันทุกมือทุกมือเนาะค่ะเนาะ บอกภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เอ ไอ กับคุณแววเพิ่นนั่นบอกให้ฟังถ้าว่าเครื่องที่เปิดมาปุ่มโฆษณา ปิดแล้วจะเสียเวลาอีกเด้อจะให้อ๋อได้คุณเด้อค่ะเด้อที่มารับชมขอบคุณหลายๆค่ะ มาทักทายกันก็ดีใจเนาะค่ะเนาะทักทาย เพื่อนกันเนาะค่ะเนาะทักทายเพื่อนๆ เป็นเพื่อนกันนี่ยังเนาะทักทายเนาะค่ะเนาะมาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะคุณการละครั้งหนึ่งผ่านมาให้จำเถื่อติดต่อกันแปดอาทิตย์เออแมนจ้าค่ะคุณติ๋วแมนแมน สวัสดีเด้อค่ะเด้อลูกสาวโพนา <laughs> ลูกเคยมาเบิ่งไลฟ์สดตะกี้ แต่เลือต้นเลือโตนเพิ่นเขาแชทเอาเฟซเพิ่นไปแหม่ เพิ่นก็เลยเศร้าเหตุไปเลยดูแต่ว่าหากบ่มีบ่มีขึ้นบ่มีอันนั้นเลย ทักทายเพื่อนๆค่ะทักทายเพื่อน เน็ตก็คือจังแห้งอยู่ ขึ้นหน้าจอบอกว่าเชื่อมต่อช้า ต้องได้ไลค์อีก อัน วันคืออัน ในเทิงอันนั้นแบบมันบ่ไปบ่ไปแต่ว่าแต่ว่าอัน ยอดวิวนี่หลายเจ็ดอ๋อไม่ใช่อย่างน้อย ไม่ใช่อย่างน้อยสองอาทิตย์ลักโพสต์อ๋อ ตั้งแต่แจ้งตั้งแต่แจ้งไปแล้วเป็นเดือนเนาะเป็นเดือนแล้วคือคือนี่ เปิดบ้านนะคะเด้อขอขอบคุณหลายๆขอบคุณค่ะน้องดา เช้าก็บ่ได้ไปบ่ได้เปิดเบิ่งเลยเพิ่งจะเปิดเจ้านั้นมันต้องลงวัน ละสามคลิปที่ที่บอกค่ะ บอกตาม บอกตามตั้งนานแล้วไม่ทำร้อยเลยเด้แต่ละคลิปบางคลิปก็เป็นร้อยยอดวิวอะ แต่เขาคงคงดูไม่จบมันก็สิคงมีแต่เพื่อนๆ แต่เสาค่ะคุณติ๋วเอ้ยแต่ อย่าลืมกินข้าวเช้าเด้อสวัสดีน้องดาเพิ่นว่าคุณติ๋วสวัสดีน้องดาทักทายเนาะค่ะเนาะ ของติ๋วก็นิ่งเมื่อวานนี้ไม่มี กระโดดกระติก <laughs> กระแดงสีแดงใช่ไหม มันก็มาไปหนามาหลังเลย เขาไปเบิ้ง ก็สีลงคือเก่า แต่ละคลิปก็โอ้ยตั้งใจเฮ็ด เอ ไอ บ่เปิดตาให้เลยพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ก็สิ เรายบลบวันละสามคลิปแล้วก็เราก็โพสต์ สามคลิปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ สักประมาณเดือนหนึ่ง ในภายสองเอ้ยแปดแปดสัปดาห์แปดอาทิตย์ อย่างน้อยให้ลงวันครั้งละวันละสองวันแต่ว่าหากบ่มีบ่มีขึ้นบ่มีอันนั้นเลย ทักทายเพื่อนๆค่ะทักทายเพื่อนนี่ เพิ่นก็บ่ให้เบิ่งบ่ให้ โซ่อีหยังเลย ถอยลงถอยเพิ่นคือขึ้นมาแบบนี้หน้าจอบอก การเชื่อมต่อช้า มื้อนี้